สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรา จะไปตรงนี้ เพราะผมเอากุญแจบ้านมา <laughs> ใช่ครับผมเอากุญแจบ้านมา เบอร์2เบอร์3นำแบบนำไปเลยอะไม่รู้จะตายหรือเปล่านะแต่ว่าผมก็มีปืนคุณก็มีปืนต่างคนต่างยิงกันได้ พูดแอคไปงั้นแหละ ใช่คือผมแบบ อยากเล่นแบบฟ้าบ้างไงคือแบบผมเล่นใส่เดียวใส่เดียวหมดเลยอะแล้วคือตายตลอด เออ อะไรวะ เฮ้ย โอเค let's go
I'm under attack! Over here!
เข้าไปในโกดังที่เพื่อนเราอยู่ save เพื่อนไว้นะ save จาก bot อะดิ ตกใจหมดเลยโอ้โหพี่ชาย ผมตก วัด มีอะไรเก็บบ้างเนี่ยไม่น่ามีละมั้ง โอ้โหพี่ชายเอาเหลือให้ผมบ้างเนี่ยไม่น่าเหลือนะ ไม่น่าเหลือจริง โอเค เหมือนเขามาด้วยกันเลยเขาวิ่งมาด้วยกันอะแต่ว่าผมขออนุญาตไปฟาร์ม สิ่งที่ผมอยากฟาร์มแต่แรกคือบ้าน น่าจะบอท บอทแหละ ไม่มีคนเลยแถวนี้ ข้างล่างนี่น่าจะบอท บอทหรือเปล่าไม่รู้ บอทแหละ เปลี่ยนแม็กเลยแล้วกัน เฮ้ย เอาตรงนี้ได้ด้วยเหรอ ผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้ว ทำไมผมต้องเกิดไกลด้วย ผมก็แค่อยากมาฟาร์มบ้านแบบอยากมาฟาร์มบ้านบ้าง บาง ทุกคนเขาแบบไปลงอะไรนะถ้ำปะ ไม่รู้อะลงแบบคนโหดกันทั้งนั้นอะ ผมมีปัญญาซื้อกุญแจดอกละหมื่นเองข้างหน้า น่าจะคน ไม่น่าจะคนละ โอเค ไป ผมไปผมจำแมปไม่ได้ บ้านอยู่ไหนนะ บ้านหลังนี้ โอเค let's go let's go เหนื่อยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย airdrop โอ้ โอ้ ติด โดนดักหรือเปล่าเนี่ย จริงปะ โอเค โอเค ไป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  อีก130 เมตร อีก50 เมตร เฮ้ย ลงไหนวะ เหนื่อย เฮ้ย การฟาร์มบ้านมันทำไมวิ่งเหนื่อยอย่างนี้ ไป ผมซื้อกุญแจมาแล้ว มีอะไรไหม มีอะไรไหม อย่าเกลือเลย อย่าเกลือเลย ไม่ปลาไม่เคยลงมา โอเค น่าจะเกลือวะ โอ้ยเทวไม่ได้ด้วย เดี๋ยวนะผมฟาร์มตั้งไกล เกลือ เกลือแบบเกลือเลยอ่ะ ขอบคุณสำหรับไม่ขีด ก็เข้าใจได้แหละว่าประตูมันแบบ ดอกละ 16,000 เองอ่ะ เฮ้ยแต่ผมยังมี รีไซเคิลอยู่ รีไซเคิล ว่าส่วนรีไซเคิลโคตรไกลอ่ะ ไปดีไหม ไปดีกว่า ใช่ ให้คลิปมันยาวหน่อย น้องชาย แค่นี้มันไม่มีอะไรละ ไปครับศูนย์รีไซเคิล ไปศูนย์รีไซเคิลกันมันน่าเบื่อมากเลยฟาร์มอะ ทุกคนคลิปนี้มันจะน่าเบื่อมากเลยนะแต่ก็ขอโทษจริงๆนะครับเพราะว่า ไม่มีตังค์แล้ว ในการฟาร์มมันไม่ได้แย่ สำหรับ map ไง เผลอๆแบบได้ยิงคนด้วย หรือมันก็โดนยิง แค่นั้นแหละ มันเหนื่อยตรงนี้เนี่ยเฮ้ย แมวผมมันสะบัดหัว แมวน้อยแมวน้อย คนเดียวเปล่า โอเคผม ฆ่าคนได้ เก่งจริงๆ น่าจะเหลือไม้สุดท้ายละเราต้องหาเก็บปืนก่อน แล้วก็ โอเค ของหลับ ไปแล้ว ผมถือปืนที่ผมรักดีกว่าอุ่นใจกว่าเยอะ โอเคโอเคเดินเดินเดิน เดินกลับเลยสวัสดิภาพแล้วเป็นการฟาร์มที่น่าเบื่อก็น่าเบื่อแหละมันเป็นพื้นที่ไร่อะ เพื่อนจะไปบวกมาเลยนะ เพื่อนของผมไปก่อนนะครับโอเคโอเคน้องชาย ทางนี้ออกตรงไหนอ่ะเอาตรงนี้ออกตรงไหน โอ้โหลองเทคอะเนี่ยการถ่ายลองเทคมีรถปะเนี่ยขี่ได้ปะไม่ได้ทำไมไม่ได้วะ สรุปโดนดัก ไม่หรอก ไม่หรอก อย่าทำอย่างนั้นเลย อย่าทำอย่างนั้นเลย เหมือนเห็นคน ไม่ชอบแค่หลอน แค่หลอนยากล่อมประสาท มีรถถังไหมล่ะ โหแม็กดำไม่มาสักทีละเฮ้ยแม็กสีดำอ่ะ ฟาร์มชิวๆชิวจัด ผมต้องแบบลงทุนซื้อ กุญแจแบบแพงๆแล้วปะ โอ้ยโดนลวดหนาม โอเค ผมฆ่าได้คนหนึ่ง มูลค่าทรัพย์สินก็เยอะอยู่ ก็ตั้ง 80,000 นะที่เอาออกมา ใช่หรือเปล่า เฮ้ยแต่ผมฆ่าคนได้นะ นี่ยิงหัวด้วย นี่โดนหัวนะ โอเคครับ ทุกคนสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย